แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ คุณผู้ชมสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีสามตอนนี้ธกส.แจ้งข่าวด่วนกับพี่น้องประชาชนที่เป็นพี่น้องเกษตรกรค่ะ รีบทำสิ่งนี้ด่วนเลยนะคะ เพื่อรับเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้ และเพื่อรับเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งจะมีการเริ่มในเดือนตุลาคมนี้ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารธกส.แจ้งข่าวด่วนกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะคุณผู้ชมในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็จะมีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงแล้วนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งตามที่ทางนบข.ได้มีการประกาศออกมานะคะ เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นใกล้เข้ามาแล้วสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีสาม ซึ่งจะเริ่มในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ประกอบด้วยข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ยางพารา ปาล์มน้ำมันนะคะ ทั้ง ห้า ชนิดเลย จากประกันรายได้ปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะ ก็พบปัญหาหลายด้านที่ทางธกส.ออกมาแจ้งข่าว พี่น้องเกษตรกรวันนี้นะคะ ทั้งเรื่องของการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ไม่สามารถโอนได้ ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ตกหล่นไม่ได้รับการโอนเงินก็เยอะนะคะ ทั้งโครงการประกันรายได้ ทั้งในส่วนของโครงการมาตรการคู่ขนานไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ และในส่วนของปัญหาที่สองนะคะ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านไม่สามารถที่จะคลิกลิงก์หรือว่าตรวจสอบสถานะการโอนเงินเข้าในส่วนของบัญชีได้ทันที เพราะว่าไม่มีลิงก์ของธกส.หรือว่าไม่มีแอปพลิเคชันของทางธกส.ที่จะเช็คได้ทันทีว่าเงินเข้าหรือยังหรือว่ายังไม่เข้า ซึ่งก็เกิดปัญหาตามมานะคะ ทำให้พี่น้องเกษตรกรตกหล่นหรือว่าพี่น้องเกษตรกรไปที่ธกส.ไม่ได้รับการบริการ เพราะว่าคนไปแออัดหรือว่าเกษตรกรไปติดต่อกันเป็นจำนวนมาก เพราะว่าทุกคนก็อยากจะได้รับการโอนเงินนะคะ อาจจะทำให้บางคนเนี่ยเสียเวลาในการโอน หรือแม้กระทั่งเกษตรกรบางท่านนะคะ คุณผู้ชมเกิดการตกหล่นไม่ได้รับการโอนเงินเนี่ยเยอะมากเหมือนกันนะคะ สำหรับโครงการปีที่ผ่านมาทั้งค่าชดเชย ประกันรายได้ แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ธกส.ก็ออกมาแจ้งข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องด่วนนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน A-Mobile ได้ทั้งในระบบ Android แล้วก็ในระบบ iOS ค่ะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เพื่อสามารถเช็คเงินเข้าออกได้ทันที ฟรีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแต่ว่า คุณผู้ชมต้องมีโทรศัพท์ที่เป็นอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ และธกส.ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่าช่องทางการสมัครใช้งานก็คือ ถ้าหากเป็นเจ้าของบัญชีนะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ กรณีไม่มี เอ ที เอ็ม นะ ถ้าหากสองนะคะ สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันธกส. เอ-Mobile ด้วยตนเองได้ ผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ หรือว่าผ่านบัตรเดบิตของธกส.ก็ได้ค่ะ ที่มี เอ ที เอ็ม นะคะ นี่คือกรณีสมัครการใช้งานค่ะ หรือว่าจะมาสมัครที่สาขาด้วยตนเองนะคะ ก็คุณผู้ชมค่ะ ก็กรอกแบบฟอร์มนะคะ ใบคำขอใช้บริการของธกส. เอ-Mobile แล้วก็บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือว่าบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ หลายคนสอบถามนะคะว่าเอาแล้วใครที่สามารถสมัครได้ คนที่สามารถสมัครได้นะคะก็คือเป็นบุคคลที่มีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แล้วก็มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือว่าบัญชีกระแสรายวันของทางธนาคารธกส.นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องมีโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบสมาร์ทโฟน ที่มีระบบปฏิบัติการ iOS สิบจุดศูนย์ ขึ้นไป หรือว่า Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปค่ะ แล้วก็รองรับเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะคุณผู้ชมนี่คือธกส.แจ้งข่าวด่วนมาฝากพี่น้องประชาชนชาวนาชาวสวนชาวไร่ในการรับเงินเช็คเงินเข้าออกของโครงการประกันรายได้ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจะเป็นโครงการแรกที่นำเข้าในส่วนของครม.ในเดือนตุลาคมนี้ แล้วก็จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหากมีการอนุมัติจ่ายจากทางครม.ว่าให้จ่ายเงินนะคะ เราก็สามารถทราบได้เลยทันทีว่าเงินของเราเข้าในส่วนของบัญชีเงินฝากของเราหรือยังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่มีมาฝากในวันนี้ เพราะฉะนั้นรีบทำเลยนะคะ เพื่อรับเงินช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ หรือว่าชาวนาที่รอคอยในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งจะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนวันและเวลาความชัดเจนรอครม.อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ